โอ้โหตัวนี้ สี่สูบเกียร์ไฟฟ้า สุดยอด นี่ครับค่าตัวไม่แพงนะครับผมสองล้านหกแสนสามหมื่นบาท เกียร์ไฟฟ้าครับก็ว่าอยู่ไม่มีคันเกียร์ ไปเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูใหม่ ไป นี่ครับโอ้ขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ ไปสอบถามเซลล์แล้ว เขาบอกว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับเนี่ย หน้าจอแบบนี้นี่ไฟฟ้าแน่นอนครับนี่เต่ากระต่าย เกียร์ เกียร์ไม่รู้ว่า มันกดตรงนี้หรือเปล่าหรือกดตรงไหนไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับรถเกียร์ไฟฟ้านะครับ ผมเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูค่ายนี้บ้างครับ ค่ายน้ำเงิน ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus นะครับ ตัวแรงเลยคันนี้ คันนี้ของเสียออส เฮ้ยเสียออดไม่ใช่เสียออส เสียออด เสียออดใช้อยู่ครับตัวนี้แรงจริงครับผมไปถ่ายมาแล้วครับ โอ้แต่ว่าคันนี้ทำไมดุมสีนี้เนี่ย ดูดิ ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวใหญ่เลยดีกว่า ร้อยสิบแรงม้า นี่ฮะ หกศูนย์สองศูนย์ ร้อยสิบแรงม้าพลังเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับคันนี้ บอกเลยว่า สี่สูบเทอร์โบ ค่าตัวนี่ครับผม สองล้านหกแสน สามหมื่นสองพันนะครับ จะพาไปชมข้างบนหน่อย โอ้ทำไมของเยอะแยะเลยอ่ะโอ้มีเบาะสำรองให้ด้วยครับนี่ นี่ Newholland เราจัดเต็ม Newholland เราจัดเต็มนะครับผม โอ้มีสลูปบังแดดด้วยโอ้สุดยอด อ่ะพามาชมค่าย Newholland หน่อยนะครับ นี่ครับอวยชัยแท็กเตอร์อุดรธานีสาขากุชินารายณ์นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจยังไงก็เข้าไปแวะดูได้นะครับสี่แยกไฟแดง ทาง เส้นตัดใหม่ครับมาลงน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์นะครับเขาเรียกว่าถนน อาเซียนเนาะ ถนนอาเซียนสี่เลนสี่เลน กุชินารายณ์ครับนี่ครับ บอกเลยว่า รุ่นนี้เป็นอ้าว เกียร์ไฟฟ้าเหรอ เดี๋ยวต้องถามเซลล์แล้วคันนี้ เดี๋ยวต้องถามเซลล์แล้วเดี๋ยวลงก่อน หาเซลล์ก่อนเด้อ เดี๋ยวต้องหาเซลล์ก่อนครับ โอ้ร้อน สวัสดีครับ
ค่ะ
คันนั้นเกียร์ไฟฟ้าป่ะน่ะ
อะไรนะ
คันร้อยสิบมันเกียร์ไฟฟ้าไหม
เกียร์ใหม่
ฮะ
เกียร์ใหม่
เกียร์ใหม่ไฟฟ้าใช่ไหมก็ว่าแล้วขึ้นไปอยู่เมื่อกี้นี่
ได้อะไรได้อะไรกันหรือยังได้ของแจกหรือยัง
ยัง ยังไม่มีเลย
เอา
จะแจกอะไรอ่ะ ไม่มีเลย ไม่เอาไม่เอา
ประมาณมันมา
โมหมานเลยดิ เอามากันกี่คนครับ
มาเนี่ยมาแค่นี้แหละ
อ๋อเป็นเป็นเกียร์ไฟฟ้าใช่ไหม อ๋อไปไปไปเดี๋ยวไปดูใหม่ครับเกียร์ไฟฟ้าครับผม พอดีถามเซลล์แล้วเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับเป็นเกียร์ใหม่ โอ้โหตัวนี้ สี่สูบเกียร์ไฟฟ้า สุดยอด นี่ครับค่าตัวไม่แพงนะครับผมสองล้านหกแสนสามหมื่นบาท เกียร์ไฟฟ้าครับก็ว่าอยู่ไม่มีคันเกียร์ ไปเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูใหม่ ไป นี่ครับโอ้ขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ ไปสอบถามเซลล์แล้ว เขาบอกว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับเนี่ย หน้าจอแบบนี้นี่ไฟฟ้าแน่นอนครับนี่เต่ากระต่าย เกียร์ เกียร์ไม่รู้ว่า มันกดตรงนี้หรือเปล่าหรือกดตรงไหนไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับรถเกียร์ไฟฟ้านะครับ ผมเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาคลิปนี้อาจจะพูดภาษาไทยนะครับ เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม สันลูปบังแดดครับจะมีข้างบน แล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวก ปุ่มไฟ อันนี้ก็เป็นแอร์อันนี้ถังกระติกน้ำแข็งนะครับนี่ แช่ นี่แช่อะไรเย็นๆกินได้นะครับ แล้วก็มีเบาะข้างแล้วครับใครมีสาวมานั่งข้างก็ได้นะครับผมไปเวลาไป ไถไร่ไถสวนตอนกลางคืนตอน แดดๆอย่างนี้บอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนครับแอร์เย็นฉ่ำ เนี่ยค่าตัวไม่แรงครับสองล้านหกครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับผม อวยชัยแท็กเตอร์อุดรธานีสาขากุชินารายนะครับ ก่อนจะถึงโรงงานน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับโอ้โหจัดเต็มมากเลยครับวันนี้ Newholland ระบบเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นตู้แอร์เหมือนกันครับ ที ดี ร้อยเอ้ย ที ดี เก้าสิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาหลังจะเป็น เฟืองทดนะครับเนี่ยมันจะเป็น เฟืองทดมันจะเป็นเฟืองทดออกมาเนี่ยครับ นี่ครับเราต้องเลือกให้เหมาะกับหน้างานเรานะครับที่จะใช้งาน อ่ะวันนี้เขาก็มาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันนะครับ บูธ Newholland ของเรานี่เอง แต่ว่าตัวนี้นี่ฮะเจ็ดสิบห้า แรงม้าเป็นโฉมใหม่ครับสติกเกอร์ลายใหม่สวย โดดเด่น ก็จะมีกาด กาด น่าจะเป็นอะคริลิกนะครับ น่าจะบังความร้อนนะครับบังลมร้อนหรืออะไรสักอย่างเนาะ เป็น อ่ะเดี๋ยวมาดูเพลาหลังครับว่าเป็นเฟืองทดหรือเปล่า อ๋อเป็นเพลาทดเฮ้ยเพลาตรง ไม่ใช่ เพลาตรงนะครับไม่เหมือนทีดีนะครับทีดีจะเป็น เพลาทดนะครับ เอาครับผมสอบถามได้นะครับ สนใจยังไงเข้าไปดูมาชมได้นะครับที่ ศูนย์ขาย รถไถ Newholland อวยชัยแท็กเตอร์สาขากุชินารายนะครับผมนี่เลยนะครับสนใจยังไงโทรติดต่อสอบถามกันได้ อ่ะ ไปชมไปเรื่อยๆครับผม